บักเจอา
ครับ
พร้อมบอ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเสียงโศกเด้อ ขอ ให้คุณเจอเพลงที่ เข้าทางนะฮะ
แฟนของผู้สาวอ้าย
ครับ
รู้ว่าเขาหลอกไปเลยไหมถ้ารู้ว่าเขาหลอกฮาเลย จะได้เพลงอะไรครับ
หยุดครับ
หยุดครับเพลง ลูกพ่ออย่าท้อเด้อ
สืบทอดความทนถึงความจนยังหมุนรอบใจ วันหนึ่งถ้าเผลอร้องไห้ จะรีบบอกใจ ให้ไว้ ลายพอ
นุชครับให้กำลังใจกันหน่อยครับ
ฟังน้องก็เหมือนฟังศิลปินร้องอ่ะตอนเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่า ทุกอย่างที่น้องกำลังสู้อยู่พี่เป็นกำลังใจให้เสมอขอให้เป็นศิลปินอีสานที่โด่งดังขอให้เขารอบขอให้เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ มากเด้อครับ
<laughs> โอ้ยก็เลยไม่ได้พูดภาษาไทยเลย
ขอเซิ นอีเม
มันแค่รู้สึกว่ามันยังไม่เข้าหลืบเข้าซอกแค่นั้นน่ะ
ตอนที่มันผันนะมันมี
ใช่ใช่มันมีเหมือนจะเป็น minor เป็นอะไร
มันหลงนะมันยาก
เนี่ย ลูกที่จะเป็น minor เนี่ยสืบทอดความทนถึงความจนยังหมุนรอบใจ มันยากอยู่นะมันยากนะครับแต่ว่าหนูก็ทำได้ดีนะลูกนะทำได้ดีค่ะ
ขอบคุณครับเชิญพี่เอครับ
เอาจริงๆนะลูกว่าจริงๆเขามีมาตรฐานของเขาเพียงแต่ว่ามาเจอเอาเพลงนี้ เมโลดี้กระดัดกระเดิดจริงๆต้องอยู่กับเขาให้นานๆวันนี้จะมองในรูปของการวาดเสียงของ เจอาร์ ลูกการวาดเสียงวันนี้ มันอาจจะยังไม่ค่อยเนียนกริบกับมาตรฐานที่หนูเคยทำเอาไว้มันไม่เท่าที่ควรดังที่เราตั้งใจเอาไว้ในวันนี้นะลูกแต่หนูก็ถ่ายทอดมาก็ระดับหนึ่งอันนี้ต้องโทษเพลงครูจริงๆว่าครูเขียนมายากมาก
ครูทำเมโลดี้มายาก
โทษเพลงครูเหรอครับ
ครับ
โทษเขาสิครับ
โทษเพลง
เขาร้องเพลงครูไม่ได้แบบแทนที่จะได้ 100% มันได้แค่ 80 90
ต้องฝากครูสถุนไปบอกครูสลาด้วย
ครับ ผมเคยบอกแล้วครูเลยบอกว่า
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้อง
ไปไกลๆ <laughs> ไม่มี
จริงๆนะเมโลดี้คือขึ้นไปปั๊บแล้วลง
ครับ ลง
แล้วเลยลงในท่อนเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นมันยากมากลูกแต่เชื่อว่าถ้า เจอาร์ อยู่กับเขานานๆ ไม่เกินความสามารถเลยทำได้หมด
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในวันนี้นะก็ต้องยอมรับว่ามันก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆดีแล้วให้พวกเราได้ทำงานกันบ้างนะลูกนะ มา
เชิญพิธาฮะ
แต่ในความเป็น เจอาร์ ก็ยังคงเก๋าอยู่นั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ลุ้นไงคือระหว่างฟังเฮ้ย เจอาร์ ยังไงมันจะเพี้ยนไหมแต่ก็ไปได้นะคะเพียงแต่ขาดความลื่นไหลนั่นเองสำหรับเพลงนี้นะเพลงนี้แต่ก็ยังเก่งเหมือนเดิมครับครับผม
ใครอันครับให้กำลังใจกันหน่อยเชิญครับ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่ครับเข้าใจว่าคือบางทีมันอยู่ไม่นานผมเข้าใจได้ผมรู้สึกได้มากๆเลยกับเรื่องอย่างเงี้ย
คือบางเพลงนี่คือแทบไม่เคยร้องมาก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วมันจะมีอะไรในใจที่แบบมันจะใช่ไหมนะมันจะไปอย่างนี้ถูกไหมนะอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นกำลังใจให้พี่ครับสู้ๆต่อไปครับผม
นะเขาร้องมา400เพลงอ่ะเขาต้องโดนเพลงที่ไม่ถนัดสุดๆในชีวิตไม่เคยอยากร้องเลยแต่จำใจก็ต้องร้อง
ครับ
เหมือนแบบเขาใช้การผันช่วยได้เยอะอ่ะเขาแบบ เกิดมา born to be นะฝรั่งเรียก born to be มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ